กราบสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุขคนเด้อเนาะ มื้อนี้เฮาก็ขึ้นมาที่สวนมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่บ่แม่นสวนมันสาวเงินเนาะสวนนั้นพี่น้องพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องแน่นั่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะ
โอ้ย
วันนี้ก็
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้สิมานึ่งมันเนาะ
มัน
สิมานึ่งมันกิน
จะมาหนึ่งมันเนาะ
มาแต่เที่ยงพุ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเที่ยงลานเนี่ยเนาะเพิ่นปลูกมันแล้วก็ลงไปกลซอยเพิ่นหน่อยนึง ลงไปเบิ่งสวนมันเพิ่นเอาให้พี่น้องเอ้ย สิมานึ่งกินลองเบิ่งนึ่งแล้วก็โรยใส่น้ำตาลพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ สิมาล้างใส่คุเนี่ยอยากต้มหวานกินอยู่แต่บ่มี บ่ได้เข้าไปซื้อข้าวจังคู่เนาะก็เป็นหวัดในช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไอเนาะลมหนาวก็เลย สิบ่ต้มสิมาอันนึ่งกินพี่น้องเอ้ย สินึ่งเบิดเนี่ยเนาะก็หลายเติบอยู่นี่ บ่ฮู้สิเบิดหรือบ่แต่ก็สินึ่งไว้เพราะว่า คันเฮาบ่นึ่งไว้น่ะมันแฮมคืนเนาะมันแฮมคืนหรือว่า เฮามามื้อนี้แหละมันอันได้คืนหนึ่งสองคืนแหละเพิ่นเอิ้นแฮมคืนพี่น้องมันสิบ่แซ่บเนาะ มันสิแข็ง เฮาก็สิมาปอกเปลือกออกเลยพี่น้อง มันยังนัดเพิ่นเอิ้นเนี่ยมันสับปะรังบ่ แม่นบ่นัด
อืม
เพิ่นปลูกขายพี่น้องเอ้ยเพิ่นผ่านเนาะ ผ่านในการไปตากแดดบ่นัดตากแดดให้แห้งเนาะหาหกแดดผู้หาหกมื้อตากแห้งนี่ก็
อืม
ไปติดใส่กิโลพี่น้องไล่เป็นกิโลโลหนึ่ง3,000ปลายพี่น้อง 3,000กีบเนาะ3,000ปลาย 3,100เท่าไรแหละไม่เท่าตัวเว้านัดเมื่อวานนี่จาก3,000เท่าไรเพิ่นเนาะ ก็ถือว่าได้หลายล้านจับอยู่ได้เนาะเพิ่นปลูกก็ได้ อยากปลูกอยู่แต่ก็บ่มีเงินลงทุนพี่น้องเอ้ย นี่ ใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยปิ เนาะนัด บ่ฮู้สิกินเบิดหรือบ่คือสิบ่เบิดหรอกแต่ก็สินึ่งไว้ คันบ่เป็นหวัดเป็นไอเด้เนาะนัด
อืม
อันต้มหวานกินเนาะ
อืม
เคยต้มได้หวานนะ
อืม
ต้มหวานต้มหวานมันเนี่ยเคยต้มแหละ
เออ
ต้มแล้ว
อืม
แซ่บบ่
อืม
ลงไปขุดมันซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่สาวเงินบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะมื้อนี้เพราะว่า แบตเนาะเบิดพี่น้องสากแบตไว้อยู่เที่ยงเนาะขึ้นมาก็ได้ แบต 60-70% ตอนนี้ก็ได้พี่น้อง สิมาอันปอกมันปอกเปลือกออก หนึ่งพี่น้องสิจู้ไผ่หนึ่งเนาะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้ใดจังสิหนึ่ง ฮู้สิเฮ็ดกินหยังเด้มื้อนี้ปิ้งไก่บ่ ได้ยังกินนัดอยู่เที่ยงมื้อนี้ ฮะ
จัก บ่ฮู้
บ่ตาเมื่อซื้อได้ ซื้อได้กินได้
อืม ยัง
คือบ่เมื่อมลาว
บ่
เราบ่ให้เมื่อบ่
อืม ขี้คร้าน
คร้านเมื่อ
อืม
นี่มาปอกเปลือกมัน ไปอัน หนึ่งกิน หนึ่งก็แซ่บเนาะถ้าอยากข้าวแห้งน่ะกินนี่แห้งแซ่บเนาะพี่น้อง โอ้ย ต้มหวาน มันก็เป็นคือกันนะพี่น้องใส่ข้าวสังคูเนาะใส่อันกะทิมะพร้าวโอ้ยแซ่บหวานขนาดเนาะแต่ว่าช่วงนี้เป็นหวัดเป็นไอ ก็บ่มีเงินซื้ออันเครื่องมาใส่ในพี่น้องซื้อเครื่องมาใส่ที่เฮาสิต้มหวานก็หลายเติบไปเนาะเบิดหลายพันเติบเด้ อิหยังก็แพงทุกมื้อกะทิมะพร้าวแน่เนาะ สิมานั่งกินก่อนมื้อนี้มานึ่งกินนำเบิ่งก่อนแซ่บหรือบ่ แซ่บคือหมอนัดเว้าหรือบ่นี่เนาะ
บักโตมันไปใช่ปะ
ไปดิดน้ำไปดิดน้ำโตไป
Go!
ลงไปเบิ่งคนกลมันพี่น้องเอ้ย มันนาใกล้กันนี่แหละเนาะ ก็เลยเพิ่นว่าเอามื้อหนึ่งกินน้ำเบิ่งดูว่าซั่น หลายหัวแต่เนาะหากระเบิดหัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย 2 4 6โอ้พอดี8หัวพี่น้องเอ้ยหัวน้อยหัวใหญ่ในซับกันเนาะ แต่หัวน้อยตัวนี้ก็มีแต่ว่าสาวเงินเลือกเอาหัวใหญ่ เพิ่นบอกว่าพันธุ์นั้นนี่ สาวเงินก็บ่ฮู้เนาะแต่เพิ่นบอกว่าพันธุ์มันมีหลายพันธุ์พันธุ์เต่าง้อยนี่แล้วก็จักพันธุ์เดืองพันธุ์เขียวเพิ่นก็ฮู้หรอกผู้เพิ่นปลูกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวเงินบ่ฮู้คือกันนี่เพิ่นเลือกให้นะเพิ่นบอกว่าพันธุ์นี่แหละแซ่บ เวลาเฮานึ่งกับ มันสิแซ่บสิอ่อนสินุ่มเนาะสิพงขึ้นเพิ่นว่า มันนึ่งกินลองเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่หัวใหญ่นะอ้าวพี่น้องให้กล้องนี่เนาะอันเอาสิไปเบิดละ บ่เที่ยงเฮ้ย นี่มีแต่หัวใหญ่มีแต่หัวเดียวนี่เนาะพี่น้อง ที่สาวเงินเอามานี่เนาะหัวใหญ่เลยนี่ สิมาผ่านมัน ล้างใส่ขู่เลยก็ซ้ำ มื้อนี้อาหารเที่ยงเฮาก็สิปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย ค่ะอันไก่มื้อเช้านี่ ปิ้งไก่บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดมื้อเช้านี่อันต้มกินเนาะ ต้มไก่ ไว้ลงหนองสาวเงินเจ็บตีนพี่น้องเอ้ยไว้สิลงหนองเมื่อวานนี่ลงหนองได้กุ้งเจ็บตีนจ้ำไปตัด เล็บตีนขออนุญาตนำพี่น้อง ตัดเล็บอัน เล็บแทงอะนะพี่น้องเล็บมัน ซักลงไปเนาะเจ็บก็เลยตัดออก บัดตัดแล้วพอไปเหยียบน้ำให้เจ็บเติม เป็นน้ำนองน้ำเดืองละบัดนี้ ลมลมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ คนขายมันนี่ก็ได้ดีเด้พี่น้องเอ้ย ปลูกอยู่เนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อได้ละ เฮาหากต้องลงทุนเฮ็ดฮั้ว เฮ็ดฮั้วให้ดี บ่ให้แบ้ บ่ให้งัวเข้าได้เนาะ แล้วก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยใส่หั้นแหละ คันดินงามนี่ก็สิได้อยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดเป็นคูอีกเนาะ เป็นคลองบ่ให้มันดึก อันน้ำอังยามฝนก็ได้ ตกมายามแล้งเฮาก็ก่นแล้วก็ผ่าน ติดเป็นกิโลขายพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอิ้นมันสำปะหลังเนาะ คราวรุ่นตะกี้เพิ่นก็เอิ้นมันต้น มันต้นนี่กับมันสำปะหลังต่างกันเด้อบ่ สาวเงินก็บ่ฮู้ แต่มันคือกันเนาะ แต่ว่าเปลือกสิต่างหน่อยหนึ่ง แต่สาวเงินน่ะมันต้น เพิ่นเอิ้นมันต้น รุ่นตะกี้สิเปลือกมันสีแดงๆ หนาๆ เนาะ แต่อันนี้เปลือกอันขาว เปลือกอันบ่หนา เฮ็ดข้าวปาดก็แซ่บพี่น้อง สาวเงินมักมักเนาะ เฮ็ดข้าวปาด ให้เพิ่นเฮ็ดขายนำตลาด สาวเงินซื้อ แต่ว่าเฮ็ดเองบ่เป็นพี่น้อง เฮ็ดข้าวปาด เฮ็ดขนมเนาะ แกะกาบ เดี๋ยวก็สิไปล้างน้ำ สิผ่านอีกเนาะ เฮาบ่นึ่งเบิดนี่เลย ยันนานสุก สิผ่านอีกพี่น้อง แล้วสิไปจู้ฟืนจู้ไฟ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวเงินก็ล้างมันเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ล้างสองสามน้ำเนาะ เฮาผ่าน ตะกี้สิเป็นนั่นอยู่พี่น้อง มันเฮาผ่าน เป็นผ่านอันนี้ไปที่เรียบร้อยเนาะ บาดเฮาก็สิมาใส่หวดพี่น้อง ใส่หวดใส่หม้อหนึ่งกันเลยเนาะพี่น้อง ย่านกินบ่เบิดอยู่แต่ก็นึ่ง เพราะว่าตอนแรกนี่เอามาหลายเนาะ ก็คิดว่าสิเอาไว้กินมื้อใหม่ แต่ได้ยินหลายคนเพิ่นเว้าว่าหลายมื้อได้เอามาแฮมคืนเนี่ยมันสิบ่แซ่บ ก้นมาเนี่ยเฮาก็ต้องนึ่งไว้โลดเนาะพี่น้อง สินึ่งก่อน นึ่งเดี๋ยวสิเอาน้ำตาลโรยเนาะ เต็มขวดนะเนี่ยพี่น้องเอ้ย คือสิกินบ่เบิดเนาะ มันขาวงามงามพี่น้องเอ้ย ต้มหวานแซ่บ หาหมอ โอเคนะพ่อพี่น้อง ตอนนี้ก็สาวเงินก็ค้างมันไว้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ย โอ้ย อันนี้ก็ขาดได้พี่น้อง ช้อนชองเอาเนาะ อัดไว้บาดนี้พี่น้องเอ้ย ให้มันฮ้อนเนาะ จังสิมันสุกพุ้นแหละจังสิปรุงพี่น้องเอ้ย นี่ โอเค สาวเงินขอตัวกินข้าวก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันอันตอนสุกเลยพ่อพี่น้อง นี่โรยน้ำตาลใช่เนาะ โอเคนะพ่อพี่น้อง ตอนนี้สาวเงินก็นึ่งมันสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย บายเบิ่งก็คือสิกินได้เลยเนาะ อ่อนแหน่จักหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ หาสิมาถอกใส่กระโตกกันเลยพี่น้องกระโตกเล็กเนาะ ตัวนั้นยางเนี่ยมันสิพองพี่น้องใส่เด็กเอา นี่อันนี้ก็หวด อันนี่พี่น้องเลยไผ่ใหม่เนาะไผ่รวบแห้งโพดตอนนั้นบ่ได้เอากระซาบนี่ใส่พี่น้องเลยกระซาบนี่บ่ให้อันมันขึ้นแห้งเนาะไผ่ ตอนนี้บ่ได้เอาใส่ลืม นี่มันเฮา แต่ยังห้อยน้ำตาลเนาะฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ยหวดมวยกระดำเบิดเลยพี่น้องไอ้ไผ่ใหม่ไผ่รวบเนาะไผ่ขึ้นแห้งโพดลมแน่ นี่แหว่งเบิดเลยพี่น้องเลยจะกี่เอาใช้ได้หนึ่งเข่าบัดนี้เนาะ เอาไว้เดี๋ยวสิมาห้อยน้ำตาลพี่น้องน้ำตาลกระทงน้อยๆนี่หมูมีเงินเชื่อพี่น้องเลย บ่ได้ซื้อถุงใหญ่เนาะ มาป้าไว้หน้าก็ได้ ถุงน้อยๆเองดอก ยามัน เบิดนี่ก็พอแหละพี่น้องเลย บ่ใช่ลายนะเพราะว่าช่วงนี้ลมแห้งยันเป็นหวัดเป็นไอเนี่ย มีมดบ่นี่ มันสิมาโหยน้ำตาลเลยนะพี่น้องบัดนี้ โหยลงไปเลยเพราะมันอันเฮาปรุงใหม่ๆเนาะจังเข้าเนื้อเข้าหนังในจักหน่อยพี่น้อง โหยน้ำตาลลงไปเลย แต่สิเล่นบานในจักหน่อยกินมันนี่อิ่มไว้เนาะพี่น้อง กินอันหนึ่งสองอันก็อิ่มแหละกินตางเข้าไล่เลยเนาะพี่น้องเลยมันนี่ ได้ยินเพิ่นว่าข้าวโบราณโบราณแต่ก่อนก็ บ่มีข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยอึดข้าวเนาะแบบข้าวบ่พออยู่พอกินก็ไปหาก้นมันนี่แหละ มันในป่าในดอนรุ่นตะกี้เพิ่นว่าสุพังเนาะ แล้วก็มานึ่งมาต้มกินนี่สิแหละกินตางข้าวไล่เลยเนาะพี่น้อง มาโหยใส่เลย มาน้ำตาลก็เบิดได้เด้พี่น้องเอ้ย พอได้เนาะนี่ จงไว้หน่อยหนึง โอเคเดี๋ยวสิไปซีมเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจังไดแซ่บหรือบ่มันเนี่ย นี่นะพ่อพี่น้องนะคะสิมาซีมเบิ่งกันเลยว่าแซ่บหรือบ่พี่น้องเอ้ย โอเคนะพ่อพี่น้องมื้อนี้สาวอังเกาสิมากินมันเลยเนาะเอิ้นพี่น้องเนี่ยนะ
พี่น้องอยู่กุทุกคนเนาะวันนี้ก็
โดย
มากินมันเนาะ
แซ่บบ่นัดแซ่บบ่ แซ่บบ่โตะ โหยน้ำตาลพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามีน้ำตาลหลายเนาะมีกระทงกะทินี่ต้มหวานกินช่องขี้แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้เมื่อซื้อเนาะอะไรก็เป็นหวัดแน่ช่วงนี้ มาซีมเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย กินตางข้าวไล่เลยเนาะพี่น้องมันนี่ แบบเฮากินเนี่ยรู้สึกแบบคือแน่นท้องแบบคืออิ่มด้วยนะ กินเนาะอื่นก็ยังบ่เบิดนัดเอ้ย แซ่บนะพี่น้อง กินมันนั่นหวาน มันเพิ่นปลูกพายพี่น้อง เบิดบ่เนี่ย ฮอต เก่งแท้ แซ่บพี่น้อง หนึ่งตอนเมื่อเคยสุกเนาะเพราะว่า ม้อยบ่รู้หวดเป็นห้องม้อยเนาะที่หนึ่งน้อยๆเป็นม้อย อันใหญ่ๆชูขึ้นมามันหวด ถ้าหนึ่งขวดที่สุกง่ายอยู่พี่น้องเพราะว่า มันหนาเนาะแล้วเราก็บ่ได้ซิกบ่ได้หยังนี่หนึ่งบางๆเลยเพื่อสิสุกพี่น้องนานสุก ตั้งแต่12 โมงตอนนี้จน3 โมงที่4 โมงอยู่พี่น้องเลยจังสุกเนาะ หวดก็ขาด ไม่ใหม่ คอยกินเด้อ ต้มหวานไม่เท่าต้มได้ต้มหวานมันเนี่ยไม่พอเธอต้มอยู่บ่
หมด
เฮ้ย
ว่าแม่หรือว่าแม่ตัว
บ่แม่น กินกินกิน
ดาวแบบ
อะไรกินด้วย
หมด
แซ่บหวานมัน
ประมาณแม่บ่หมด
ใช่จิ้มจิ้มจิ้ม
ไก่บ่แม่น ไก่ละ กา <laughs> มีอย่างนั้นนะ
เฮ็ดข้าวปาดนะพี่น้องคือแซ่บ บัดไปเรื่องใจอิ่มละ ว่ากินข้าวมากินข้าวยังบ่หลายอันพี่น้อง แซ่บเนาะหวาน โอเคเนาะพ่อพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวคนนี้เด้อพ่อพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ มันหนึ่งมันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันพ่อพี่น้องเลย เป็นวิถีชีวิตมันบ้านเฮานี่พี่น้อง สิฮอดปีใหม่จังใดก็ให้พ่อพี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนเด้อเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ